นี่ครับหน้าตาของเบสปาตาน โว้โหเต็ม นี่คือครั้งแรกของผมในชีวิตในการมากินน้ำตาลจากสดๆในสวนเลย สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขา ก็ลงเลครับณตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่บ้านโตะเมืองตำบลบางมากอำเภอกันตังจังหวัดตรัง หากเพื่อนๆยังจำกันได้เราเคยมาถ่ายทำรายการที่นี่มาหนหนึ่งแล้วครับใน EP ที่5ซีซั่นที่2โดยในครั้งนั้นเราได้นำเสนอภูมิปัญญาที่เป็นผลิตภัณฑ์จากต้นจากนั่นก็คือใบจาก ในวันนี้ครับถือเป็นปากซอง ของการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากต้นจาก2 วัน 1 คืนหลังจากนี้ครับผมและก็ทีมงานจะซิ่งสถิตอยู่ที่นี้เพื่อนำเสนอในทุกๆขั้นตอนของการทำน้ำผึ้งจาก เรียกได้ว่า เจาะลึกถึงก้นบึ้งของหัวใจกันเลยทีเดียว ไป วันนี้เรามีนัดกับมือโปรครับที่เขาทำน้ำผึ้งจากมานาน นับกล่าวๆแล้วผมว่าน่าจะได้สักประมาณ40-50 ปีไปกับตาบุญรออยู่ ตาบุญสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้ก็รบกวนตาบุญพาไปสาธิตการทำน้ำผึ้งจากที่นาตาบุญนะ
อ่า
ตอนเดี๋ยวเราจะไปปาดใช่ไหมครับตาบุญไปปาดถึงกับไปเก็บถึงกับเอามาลงตา
มัน ไปเก็บ มาลงตา
ถึงกับเคี่ยว จนว่ามันเป็นน้ำผึ้งจาก
อืม
ตาบุญทำมากี่ปีได้แล้วครับ
โอ้ไล่เลย30-40 ปีได้มั้ง
30 ปีแล้ว
อืม
มัน
30 ปีเรายังพอว่าพอเกิดมาได้ไม่กี่ปีที่
เรียก
เดี๋ยวพอออกโรงเรียนเนาะตั้ม
ครับ เรียกว่าเกินครึ่งชีวิตตาบุญนี่ทำ
อยู่กับจากนี่นะ
อยู่กับจากตั้งแต่เด็กเลย
มัน ทำอันนี้อายุเลย
อ่า
ครับแสดงว่าเรามาทุกเตะแล้วครับเพื่อนๆทุกเตะแล้ว
ใช่ ครับ
ช่วงรุ่นของพอตาบุญนี่ก็ตั้มอยู่ไหมครับ
ตั้มอยู่
ยังตั้มนะ
แกก็รับช่วงมาเลย
ตั้มแต่เด็กก็ตั้ม
ตึงตาบุญก็ศึกษามาจากรุ่นพอรุ่นโน้นนั่นนะ
มัน
ถึงก็สืบต่อมานี่หลังจากนี้จะมีต่อไหมตาบุญ เรียกว่ารุ่นหลังๆต้องมีอะไรนะ
ก็มีอยู่ที่ <laughs> ไม่ ไม่มีเม็ดเดียว
ดีเลยครับ
แต่ว่าอันแรกแต่ว่าได้มาเรามาทำมาให้เด็กรุ่นหลังมันได้คิดว่าแต่ว่า ความยากลำบากปันปลือถึงว่ามันมาเล่มาศึกษาว่าก็ทำปันปลือปันปลือจะมาทีหลังเพื่อว่ามัน ได้ไงมาเปิดได้ไม่ได้เลยแล้วไป ต่ำจ้าก็ตีรุ่นดีวะ
ใช่ใช่ใช่
จริงไหมเพราะว่าพอรุ่นพอมันแก่ๆต่อไปมันก็ไม่รอดต้องคว้ารุ่นนี้ ถูกไหม
<laughs> มัน หลังจากนี้ก็ไปลุยป่าจากกันนะไม่นะ
<laughs> ครับผมไปกันนั้น
เสียงว่าตาบุญหวานน้ำตามตาขึ้นแล้ว
การนำจำตาใหญ่เรามานำใหญ่หรือใหญ่เลยพอดี
ไม่เปื้อผมปากเกือบบอกเกมว่าเข้ามาวันนี้
ครับครับ
<laughs> ไปครับตาบุญลุยป่าจากไป
ต้องเตรียมพร้อม
เอาไป
ครับตาไหม
ไปไปไป
ไป
ไป
ไปไปครับ
ตอนนี้ตาบุญพามาลุยในป่าจาก เห็นใจน้ำเต็มนะครับตาบุญ น้ำขึ้นใช่ไหม <laughs> น้ำเลนุ่น ตอนนี้เรามาถึงเตตาบุญได้โซ่น้ำผึ้งจากไปเป็นเตเรียบร้อย ขั้นตอนแรกเลยครับตาบุญก่อนที่จะ
อ๋อหนวด
โซ่น้ำผึ้งจากก็ต้องหนวดก่อนใช่ไหมครับ
มัน
อ๋อนี่เดี๋ยวบุญตั้มอยู่นี่คือการหนวดใช่ไหม
นี่หนวด
พอหนวดเสร็จทำอะไรต่อครับตาบุญ
ตัด ตัด
ตัดหนวดได้ก็ตัดโอเคครับตาบุญสาธิตการหนวด
ตัด
น้ำตาลจากไอ้ผมเนี่ยท่านผู้ชมได้เห็นสิเดี๋ยวตาบุญให้ผมเล่นก่อนนะ
พอแล้วจะไม่
<laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชมไอ้เจ้าเบสแต่หน้าตาแปลกๆถึงมันก็แปลกจริงนะแม่นะ นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวเป็ด หน้าตาของเบส ปัดจากใช่ไหมครับตาบุญ
ตัด
เบสปัดตาล เวลาจับก็จับแบบนี้นะตาบุญนะ แบบนี้ไหมครับ
จับขึ้นจับ
อ๋อขึ้นบน อ๋อ โอเคเดี๋ยวตาบุญสาธิตการใจไอเบสหน้าตาแปลกๆนี่ให้เลขกัน อันนี้ตาบุญหนวดไว้หลายวันแล้วไหมครับอันนี้
ก็15 วันแล้วได้ 15 วัน
15 วันแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าการที่จะมาร่องน้ำผึ้งจากได้นี่ก็ต้องหนวดไว้ก่อนประมาณ10 ถึง 15 วัน หลังจากนี้ตาบุญก็จะ ตัดเพื่อที่จะร่องน้ำว่านใช่ไหมครับ
มัน
โอเคครับตาบุญ ปาด อ๋อเล่มที่ตาบุญตัดไว้นี่คือไวมาดบอกนี่ใช่ไหมครับ
ยายน้ำก็ไม่ด้วย
เพื่อป้องกันแม่น้ำเข้าลงในกัน แต่เห็นผมเห็นตาบุญบางบอกจะเป็น ขวดใช่ไหมครับ
เห็นว่าเป็นกวดอนุ
อ๋อ
ตั้มแบบไม่นั่นนะ
อันนี้เป็นภูมิปัญญาแบบไหม
มันนี่กล้องเดิม
อันนี้กล้องเดิม วันนี้ตาบุญเอาแบบภูมิปัญญาดังเดิมมาสาธิตให้เราเล่ครับท่านผู้ชมเพราะว่าเล็กก่อนก็จะใช้บอกซึ่งใส่ก็เปลี่ยนเป็น ขวดนะ
มันนัก
มันนักหลังจากรองแล้วตาบุญมาเก็บตอนไหนครับ
ต่อเช้าเลย
ตอนเช้า
ต่อเจ้าใช่ไหม
ตอนเช้า
ซึ่งพอเก็บนี่ปริมาณที่น้ำตาลจากมันออกมามากไหมครับตาบุญ
เจ้าวัดห่วงหกบอกนี่หล่น
ร้อนเลย <laughs> โอ้
เออ
คือแต่ว่ากัดเลี้ยงตัวนี้ใหญ่ ลุดใหญ่เล่นถึงคนตกคนเลยน้ำก็จะไม่ได้ก้าวในฮันก็จะมามีคนตกก็น้ำไม่ได้ก้าวในบอกมัน
มัน ได้กันพ้นกันได้ด้วยนะ
คือก้าวแล้วแต่ไม่หมาก็จะไม่คือก้าวมาถึงแต่พอตกลงโต๊ะนี้มันจะไล่ไปนู่นมันไม่ก้าวในนี่
ครับ ครับครับ
นั่นน่ะคือของเขา
ที่เป็นวิธีภูมิปัญญาซึ่งเล่มนี่ก็เอามาจาก
มัน ต้นจาก
ต่างจากนี่นะตาบุญนะ
โป่งมัน
โป่งมา
ก็ไม่ใจเลย
ถึงหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะคอยมาเก็บน้ำตาลจากกันนะตาบุญนะ
เก็บกาตอนเช้าเลย
ต่อเจ้าเลยนะ
มัน ปาติเจ้วันเย็น
ปาติเซ่มันเย็น
ตึงเก็บตอนเช้าตีออก
เก็บตอนเช้าตีออก
นี่เราให้แกปลาเสร็จเราให้แกปลาเสร็จถึงเราค่อยมาเก็บหัวชาพร้อมกัน
ครับ ได้ครับจัดไป ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงเช้า ผมได้นัดกับตาบุญไว้ครับว่าจะมาแลกกันเก็บน้ำผึ้งจากตอนนี้ตาบุญอยู่ในป่าจากแล้วเดี๋ยวตามตาบุญไปได้ครับ เก็บตอนไหนก่อนครับตาบุญ
เนี่ย
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
มัน
ผมก็ลุ้นดีได้ไหมว่ามันได้หมากไหมตาบุญนะ
ลองเลยลองเลย
โว้โหเต็ม
<laughs>
นี่ แรกครับท่านผู้ชม อยู่ด้านใน อันนี้ก็ตาบุญจะเวียนเก็บเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่เดี๋ยว
มัน
ถึงบอกเก็บไปถึงเขาจะป้าไปเคี่ยวใช่ไหมครับตาบุญ
ไปเที่ยว
โอเคเดี๋ยวเราตามไปเลยขั้นตอนทุกๆขั้นตอนเร็วนี่ว่าเจาะลึกถึงก้นบึ้งของหัวใจกันเลยครับท่านผู้ชม ไปตาบุญ ร้อยมากับหนาก่อน
ร้อยเลยนะอาจารย์ รอไงนั่น
<laughs> อันนี้มีพึ่งอยู่ในนี้กันนะก่อนนะ
ไม่ใช่มันช่วยเรือนี่มันตายเลย
ท่านผู้ชมครับนี่คือครั้งแรกของผมในชีวิตในการมากิน น้ำตาลจากสดๆในสวนเลยเดี๋ยวผมจะก็ชิมแล้วว่ารสชาติมันเป็นแบบไร
ไม่ใช่น้ำย่อย ย่อยตัวนี้คือเขาจะมาไปทำไอ้นู่นเลวก็จะมา ไปทำน้ำส้มเลวตัวนี้
หวานๆมัน
วัน
มันรอบไม่เหมือนกับตีเคี้ยว
<laughs> ถูกต้องไหม
ไอ้นี่มันไม่เคี้ยวที่ตั้งแต่ตีเขาเคี้ยวแล้วมันคนละเรื่องกัน ไอ้นี่ซด มันอ้อมธรรมชาติ
มี ความหอมนะครับนะ
เริ่มตัวเดียว
มีความหอมมีความมันแต่ถ้าดีนะมีว่าได้มาเก็บตอนเดือนแจ้งมารักเตียงขึ้นนะไม่นะ ถึงมาสดกลางจวนนี่
นั่นเลยสุด
จะเย็นมันนองในตู้เย็นนิดนึงนะไม่นะ
ครับ
รู้นะไม่รู้
เม็ด
<laughs>
อ๋อกูได้คนได้บอกไปสักทีเลย
เป็นไงครับเป็นไงครับ ร้อยนะ
บอกนะบอกมาได้เอาหนับพึ่งนี่ได้ไปนำ
ร้อย แต่ว่า เมื่อแต่ผมบอกว่าต้อง
เดือนแจงบอกใหม่ไปนะ
กับ
บอกไม่ไปก็ไปจะยางกล้วยถึงยางกล้วยเด็ดกล้วยนั่นเลยป่านั่นบอกไม่ไปมันจะอ้อมนะ
อ๋อค่ะมันลมควันเหมือนลมควัน
เมื่อรวมควันนั้นเขาไม่ใช่รวมควันแต่รวมกับต้านอย่างเดียวนี่
ตังปลา
หลังจากไปลุยมากับตาบุญครึ่งชั่วโมงเต็มๆแต่เราอยู่ในป่าจากเดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าเราจะได้น้ำตาลจากมามากน้อยแค่ไหน ไปกลับไปที่บ้านตาบุญครับ ขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการรอแล้วรอเพื่อจะ เคี่ยวน้ำผึ้งจากตาบุญว่าประมาณ3 ชั่วโมง หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปนั่งพูดคุยกับตาบุญด้านหน้าเพื่อรอให้ น้ำตาลจากสดๆที่เราเทไปเล็กเดียวให้มันข้นกลายเป็นน้ำผึ้ง ไปรอครับหลังจากนี้
เนี่ยก็จะ
ถ้าไม่ก่อนเดี๋ยวตาบุญตั้มก็จะแบกไอ้นี่ไปตั้มปนี้เลยใช่ไหม
มันเลยป่าจะแบบพ่วงเลย
ป่าลำพวงเลยก็
อันเลยเว้ยตาบุญว่างนี่เปลี่ยนมาเป็นใจกวดน้ำเลยแล้วหรือว่ามันนักครับเพื่อนๆ
เออ มันนัก เจ้าต้องโรบรับ
<laughs> มันค่อนข้างเลยจะนัก
<laughs> วันนี้น้องป้าไปเหลา
ครับ อันนี้เขาคัดอะไรเป็นนี่ครับตาบุญตรงนี้
นี่จ่ายนิ้วไว้ก็อยากนิ้วนี่
นิ้วใช่ไหมครับ
เออ
อ๋อคือไว้กัดเวลา
ไว้ได้บอกเลย
ไว้รอยบอกเนี่ย
เวลา หาบเวลาไปป่าจากนะตาบุญนะ
มันเลย
ถึงเวลาเก็บก็ต้อง
เวลาแกเราต้องไปช่วยลบปะนี้
ได้มาปนี้ได้ดาว
รถจักรง่วงอ่ะถึงมาช่วย
ประจักษ์มองลงมาแน่
ครับ ครับ ถึงกับแบกอันนี้ไป
เออ
อันน้ำว่านอยู่ในก็ไม่รุดเลย
ไม่รู้
ไม่รุด
มันครับ
เลยไม่รู้เลยก็มันดักอยู่ในนะ
โยน โยนเลยก็ไม่รุด
ไม่รู้นอกจากบอกกันเลย
นี่ นั่นแหละแม่แต่บุญนี่ทำไป
โอ้ร้อยเหรอนี่ก็แต่เด็ก
เดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันเบาๆแต่บุญว่าความแต่มันนั่นหรือว่ามันเปื้อ
มันแห้งอ่ะ
มันเอง
มันแห้งใช่ไหมครับ
บอกว่านั้นแหละ
บอกวันนี้เลยมาก็
ครับ
เออ
อย่างกัก
มัน
ไม่ใช่ตรงนี้
นี่มีการรมควันรมไฟได้ไหมแต่บุญ
ลุ่ม ลุ่ม
อ๋อก็ต้องเอาไปรมควันก่อนครับเพื่อน
ป บรถมาถึงมัน มาปบรถมาถึงเจ้าหน้าว่านที่ปกติหน้าว่านตรงลางแล้วลูก
ต้องล้างเราอ๋อครับครับหัวล้างนี่ก็คว่ำไปครับแต่บุญ
นี่ ลางเออมาควมเหมือนปลา
คว่ำเหมือนปลา
มัน
อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆวิถีชีวิตของตาบุญที่ทำมาเป็นเวลา30-40 ปีได้แล้วมั้งครับตาบุญประมาณ
รั่วแล้ว
ลอยเรื่อยมั้ง
<laughs> ตาบุญก็ยังจำไม่ได้เลยครับเหมือนความแต่นั่น นี่แหละแต่แรกตาบุญจะยิวอันนี้ไปแล้วเวลาก้าวป่าจาก
ล้าน ที่ 30แล้ว นะ
อันนี้ตาบุญเก็บไว้นะอย่าให้ซูนไปนะตาบุญนะ
มาเลย
ว่าให้
ไม่อนุรักษ์
ลูกหลานได้เล่นนะนั่น
อนุรักษ์
อนุรักษ์ไว้
ซึ่งที่ทำไม่มันก็คือมันใจมันไม่เหมือน
มันไม่กลั้ง
มันไม่กลั้งมันไม่กลั้งไป
นี่
<laughs>
ตัวนี้เลย
แต่มันอยู่รูปทรงไม่เหมือนเบตเตผมเคยเห็นเลยนะตาบุญนะ
มาคือตอนเด็กเขาปาดเขาจะดึงขึ้นนี่ใช่ไหมก็ดึงขึ้นบนไม่จะตัดลงใจแบบนี้เลย
ขึ้นเหมือนด้วยไม่เหมือน
อ๋อเขาไม่ได้ปาด
ไม่จะตัดเลยเขาตัดอย่างเดียวนี่เขาจะจับแบบนี้ใช่ไหมนี่เราเฉียงซ้ายใช่ไหมถึงก็ไปจับนี่มันก็
ลงลาใช่ไหมครับ
ขึ้นไปนี่เลยไม่จะดึงลงอ่ะ
อ๋อ ครับ
เออมา
อืม จับตึง
แล้วก็จะไอ้น้ำโคตึงมัน
นี่ใช่ไหมตาบุญ นึกว่าเราแต่แล้วลองไว้อย่างนี้นะกันนะ หลังจากเราเคี่ยวผ่านมาเป็นเวลา3 ชั่วโมงแล้วหลังจากนี้ก็ตาบุญก็ตักน้ำตาลด้านใน
นั่นแหละ ตักได้ราคาดับกล้วย
ดับไฟถึงก็ตักมาถึงก็ปักไว้ให้เย็นก่อนใช่ไหมครับ
มัน
ปักไว้ให้เย็นถึงก็ใส่ขวดเลย ทีนี้ไม่ได้มีแค่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำผึ้งจากอย่างเดียวมีอะไรมั่งครับตาบุญ นี่ที่เห็นอยู่ด้านนี้
ก็มีน้ำส้มเนี่ย น้ำผึ้ง เสร็จอันไม่มีเดี๋ยวนี้ <laughs> กาดโก
อันนี้คือ
เกล็ดน้ำตาล
เกล็ดน้ำตาลจากครับน้ำนี่
เกล็ดน้ำตาล
เกล็ดน้ำตาลจากคือนี่การตอนทุดตายเผื่อเลยได้ออกมาเป็นเกล็ดวันนี้
เกล็ดน้ำตาลจากนี่ก็เคี่ยวเหมือนกันใช่ไหมครับ
เคี่ยว
นี่เคี่ยวเนี่ย
นี่เคี่ยวนี่เคี่ยวของแกน
เคี่ยวน้ำว่านนี่แล้วที่ เออ ที่เดี๋ยวถ้าตามแต่เราแต่เด็กเราเรียกว่าตังบี้
ตังเม่
ในตังบี้ตังบี้
อ๋อ อ๋อตีน้ำมีว่าตีให้ผมลองเทสเคี่ยวเลยไหมตังเม่
เออใช่ครับครับอันนี้
<laughs> ด้านนี้จะเป็น น้ำส้ม
น้ำส้ม
นั่นน้ำส้ม
จาก
น้ำส้มจาก
แล้ว
ใจจากใจ
น้ำส้มจากกับน้ำว่านจากต่างกันตรงไหนครับตาบุญ
มันอันนี้ต้องเอามามักไว้ก่อนน้ำส้ม
อ๋อน้ำส้มนี่ต้องมาหมักไปก่อนใช่ไหมครับ
มัน
มักไว้นี่คือหมายความว่าเราไม่ต้องใส่เลยไม่ต้องทำเลยนี่ปลามาตั้งไว้เฉยๆตั้งไว้เฉยๆคือไม่ผสมเลยสักสิ่งเดียว
ไม่ใช่เลย ตั้งเฉยๆ
ครับ
แต่มันเปรี้ยวเองมัน
อืมซึ่งเขาจะพาไปทำอะไรนี่ครับน้ำมีน้ำตาล
อันนี้ปลาหมาเก่งส้มต้มส้มไม่ได้ทำหมาปลาหมาเป็น
ต้มส้มปลาเนี่ย
ได้
ด้านนี้จะเป็นน้ำผึ้งจาก
นี่น้ำผึ้งที่เขาเคี่ยว
เหมือนน้ำผึ้งย่วงเลยนะน้ำไม่นะ
ครับครับ
เหมือน
เหมือนกันที่เหมือนกันแต่ว่า อันนี้มันมาจากพืช
ครับนี่เอาไปทำอะไรได้มั่งครับตอนนี้
อันนี้ กวนนุ่มกวนเหนียวได้นะถึงสาวเมาสาวไรคนแต่เด็กก็สาวเมาร้อยเลยสุดยอดเลยนี่
ที่ทำนุ่มจากอันใจนี่กันใช่ไหมครับ
ใช่นี่ครับใช่
แต่น้ำ
ใช่นี่กันนะ
นี่
ผึ้งนี่น้ำจาก
น้ำผึ้งนี่ตาบุญนะ
ต้องก้องเต
ตากล้องเตต้องใจน้ำผึ้งนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่นมจากก้องเตจากพึ่งนี่ใบของต้นจาก
ด้านนี้ก็จะเป็น น้ำว่านจาก
น้ำว่านนี่แบบเดียวกัน
น้ำว่าน
น้ำว่านจากนี่จะออกมาในแนวเครื่องดื่มใช่ไหมครับตาบุญ
มัน
นี่แหละครับเพื่อนๆผมเคยชิมแล้วเมื่อวันก่อน พอชิมปั๊บนี่สัมผัสได้เลยว่า มันสมควรมีตามร้านค้านะ
ใช่ใช่
ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะ
ครับ
สมควรมีในตู้แช่ฟรีซไว้ใช่ไหมนะมิ
ครับ
อันนี้คือต้องแช่ฟรีซใช่ไหมครับ
เจ
แจกฟรีแจก
ถ้าว่า
ต้อง
ฟรี
แช่ฟรีซ
แจ
ถ้าว่าออกจากฟรีเลยต้องกินเลย
ครับ นี่นะครับพอร้อนๆนี่ไปถึงเปิดตู้เย็นร้านค้าปั๊บมาถึงหมึก
คือน้ำตาลจากมันจะเสียแต่ว่าถ้าเราเก็บรักษาไว้แต่ว่าไว้กินสดๆจริงๆคือมันอยากมันไม่เหมือนกับน้ำตาลอื่น
ได้แรง ครับ
แต่ว่าพอเรา ผิดจังหวะผิดเวลาผิดแอนิดเดียวมันจะกลายเป็นมันส้มเสียทำเป็นน้ำส้มเสีย
ครับ
มาปนูได้
นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์เบื้องต้นของที่นี้ครับเพื่อนๆที่นี้นี่ชื่อว่าเป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งได้รับการดูแลจากภาครัฐกันใช่ไหมครับตาบุญที่นี้จะเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชน
มัน ใช่
ใช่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 
มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวบางมาก
มัน
นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับต้นจากว่าที่นี้จะมีต้นจากมาก
ตำบลบางมาก ครับ
หากแฟนรายการท่านไหนสนใจที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบางมาก ก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับนี่เป็นภูมิปัญญาของชาวบางมากชาวจังหวัดตรังบ้านผมก็สำหรับวันนี้ครับต้องขอบคุณ หลายไปเลยขอบคุณหลายๆคนเลยครับวันนี้ขอบคุณอามี่ขอบคุณนักควันขอบคุณโตดน ขอบคุณ น้องสั้นและที่สำคัญครับต้องขอบคุณตาบุญและก็ครอบครัวเป็นอย่างมากครับขอบคุณตาบุญครับ